สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูผลคะแนนฟุตบอลกันนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะลิเวอร์พูล4-1บอร์นมัธ ชนะฟูแล่ม2-1อาร์เซนอลชนะลีดส์ยูไนเต็ด4-1ไบรตัน เสมอแบรนท์ฟอร์ด3-3คริสตัลพาเลซชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1ฟอรสเตอร์ชนะวูลแฮมป์ตัน1-1เชลซีแพ้ แอสตันวิลล่า0-2ต่อไปก็เป็น แชมเปี้ยนชิพอังกฤษลูทาวน์ชนะวัต2-0เบอร์ มิงแฮมชนะแบล็คเบิร์น1-0แบรส ตันชนะแบล็คพูล3-1คาร์ดิฟซิตี้แพ้วอชชีซิตี้2-3บริสบอนซิตี้เสมอเรดดิ้ง1-1โคเวนทรีแพ้สโต๊กซิตี้0-4ฮัดเดอร์สฟิลด์ชนะ มิดเดิลโบร4-2ฮอนซิตี้ชนะร็อตเธอร์แฮม0-0นอริชซิตี้แพ้ เชฟยูไนเต็ด0-1บ ราวบอมเบอร์เสมอวิมวอล0-0และวีแกนชนะ คิวปาร์ค1-0แล้วก็ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ มีดังกล่าวต่อไปนี้นะครับเอเบไลป์ซิกแพ้ แมน0-3ไฟรบวร์กเสมอ แฮร์ธ่า เบอร์ลิน1-1ชาลเก้แพ้เลเวอร์คูเซ่น0-3อูนิโอนเบอร์ลินชนะสตุ๊ตการ์ท3-0 โวลฟสบวร์กเสมอเอาก์สบวร์ก 2 ประตูต่อ 2 และบาเยิร์นมิวนิกชนะดอร์ทมุนด์ 4 ประตูต่อ 2 นะครับ มันมีเท่านี้นะครับ การนับคะแนนเมื่อคืนนะครับ วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับ เราจะกลับมาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ